ใจมันเนี่ยเฮาคุ้มได้เพราะว่า
สุดท้ายเชฟแปงนะคะ น้องแปง
เพราะว่า
เชฟแปงปะทะเชฟ
ทำกับข้าวทุกวันแล้วสามวันแล้วเรา
มันเดือด มาจนมันก็ไม่ได้ตัดของมัน
เรา
แต่ก่อนอยู่นี่มีไล่สดเฮ็ดอาหารทุกวันพุธ11นาฬิกา
อาจจะ return ก็ได้
มามาได้มาสองคนนี่ปะทะกันเลยบัดนี้แต่ก่อนเชฟนิก
เออ เออเนาะ
เก็บนิกผงชูรส
ไลฟ์สด
ผมซื้อรถกับคู่หนึง
ตำบักฮุง
อันนี้ทุกคนก็จะมีน้ำมีนวลอ้วนอ้วนสมบูรณ์นะคะ
ทิ่มลงไปหมดลืมใส่บักพริกก็มี โอ้ ยเมายาบาดมัน
เพราะเรากินข้าวแบบอร่อยมาก
เมาเหล้าแล้วเมายากันเลย
เพราะว่าคอวามนสิใส่หลายมือนั้น ใส่หอดฝาอันผงชูรส ฝาคูไปเนาะ
คู่
เอฟซีพอดี
ฟ้า
ๆขู
โรค
คูลงไปด้วย
ที่เป็นโรคกระดูกพรุนมาแล้วเนี่ย
กูคือ
ฝาก
หล่น
ขูขูนี่ภาษากลางเอิ้นอิหยัง
ล่วง
ร่วงกับเฮียหั่นน่ะ
คูนี่คืออาการ อาการที่มันผุมัน
มันสุดลงไป
และและภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใด
มาจากไหน
มันทยอยทยอยพังลงไปเรื่อย
เออ สรุปแล้วหาหาคำศัพท์ยาก
ทยอยล่วง
พี่ใช่คือใครหลายเลยครับ ใครไงวะ
พี่ใส่คือใคร
กินหลาย กินหลายเลยใครเนาะ